หลายคนอาจคิดว่าการเลี้ยงสัตว์เป็นเพียงงานอดิเรก แต่ในทางธรรม การดูแลชีวิตเล็กๆเหล่านี้ สามารถสร้างอานิสงส์และบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ ให้แก่ดวงจิตของเราได้อย่างคาดไม่ถึง คำถามคือ การให้อาหาร การพาไปหาหมอ การดูแลยามเจ็บป่วย การกระทำเหล่านี้สร้างบุญให้เราอย่างไรบ้าง และกรรมดีที่เราทำกับพวกเขา จะส่งผลดีต่อชีวิตเราในปัจจุบันและอนาคตอย่างไร วันนี้เราจะมาพูดถึงเพื่อนซี้สี่ขาที่อยู่เคียงข้างเรา นั่นคือ น้องหมาและน้องแมว ในพระพุทธศาสนา บุญกุศลพื้นฐานที่เราสร้างได้จากการเลี้ยงสัตว์เลี้ยง มีสองข้อหลักๆ คือ เมตตาภาวนา และทาน หนึ่ง การสร้างเมตตาบารมี หรือความปรารถนาดี เมตตาบารมี คือการที่เรามีความปรารถนาให้ผู้อื่น ซึ่งในที่นี้คือสัตว์ มีความสุข การดูแลสัตว์เลี้ยงอย่างสม่ำเสมอ ทำให้จิตของเราต้องฝึกความเมตตาอยู่ตลอดเวลา อานิสงส์ที่ได้รับ คือ การฝึกเมตตาในชีวิตประจำวัน จะช่วยดับโทสะ หรือความโกรธ และดับความตระหนี่ถี่เหนียว หรือโลภะ ทำให้จิตใจของคุณเยือกเย็นลง เมื่อคุณเมตตาต่อสัตว์ คุณก็จะสามารถเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ได้ง่ายขึ้น ส่งผลให้ความสัมพันธ์ในชีวิตคุณดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คุณจะได้บุญกุศลจากการแผ่เมตตา จากการทำเรื่องง่ายๆที่เราทำเป็นปกติ เช่น แม้แต่การลูบหัวสัตว์เลี้ยงด้วยใจเมตตา เป็นอัปปมัญญา คือเมตตาที่ไม่มีประมาณ ซึ่งมีอานิสงส์สูงมาก สอง การสร้างทาน โดยการให้ปัจจัยสี่ ทาน คือการให้สิ่งของที่จำเป็น การให้อาหาร ที่อยู่อาศัย การรักษาพยาบาล คือการให้อามิสทาน หรือทานวัตถุ แก่สัตว์ผู้ขาดแคลน อานิสงส์ที่ได้รับ คือ การให้ทานนี้ช่วยลดความโลภในใจเรา และทำให้เราเป็นผู้มีความอิ่มเอมใจจากการเป็นผู้ให้ ผลบุญนี้จะส่งผลให้คุณเป็นผู้ที่ไม่ขัดสนในปัจจัยสี่ และมีคนคอยให้ความช่วยเหลือเมื่อยามที่คุณเดือดร้อน การเลี้ยงสัตว์จึงเป็นเหมือนโรงเรียนฝึกเมตตาและทาน ที่คุณสามารถปฏิบัติได้ทุกวันโดยไม่รู้ตัว นอกจากเมตตาและทานแล้ว การดูแลสัตว์เลี้ยงยังสร้างอานิสงส์ที่จะส่งผลดีต่อชีวิตของคุณในสี่มิติที่สำคัญ อานิสงส์ข้อที่หนึ่ง คือการมีสติและความรับผิดชอบ หรือกรรมทางจิต กรรมดีคือ การที่คุณต้องลุกขึ้นตรงเวลา เพื่อให้อาหาร การพาไปเดินเล่นตามเวลา การดูแลความสะอาด สิ่งเหล่านี้คือการฝึกสติและความรับผิดชอบอย่างสม่ำเสมอ อานิสงส์ที่คุณจะได้รับ คือความรับผิดชอบนี้จะถูกฝังลงในจิตสำนึกของคุณ ทำให้คุณเป็นคนที่มีวินัย ส่งผลให้การงานและการเงินของคุณมีความมั่นคงยิ่งขึ้น เพราะบุญของความมีวินัยได้เริ่มก่อตัวแล้ว อานิสงส์ข้อที่สอง คือการได้รับความรักที่บริสุทธิ์ หรือผลของเมตตา กรรมดีคือ การที่สัตว์เลี้ยงรักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไข นี่คือผลสะท้อนกลับของเมตตาที่คุณแผ่ไปให้พวกเขา อานิสงส์ที่คุณจะได้รับ คือ เมื่อคุณมอบความรักที่บริสุทธิ์ คุณจะได้รับความรักที่บริสุทธิ์กลับมา การมีสัตว์เลี้ยงที่รักเราอย่างจริงใจ ช่วยเยียวยาจิตใจ ลดความโดดเดี่ยว และทำให้คุณรู้สึกว่า มีค่า และเป็นที่รัก นี่คือบุญที่ส่งผลต่อสุขภาพจิตโดยตรง
อานิสงส์ข้อที่สามคือ การสร้างความอดทน และขันติบารมี หรือการจัดการโทสะ กรรมดีคือ เมื่อสัตว์เลี้ยงของคุณทำบ้านพัง ทำสกปรก หรือทำพฤติกรรมที่คุณไม่ชอบ คุณต้องใช้ความอดทน หรือขันติอย่างมาก ในการจัดการ อานิสงส์ที่คุณจะได้รับคือ ขันติที่ฝึกฝนจากการเลี้ยงสัตว์ จะช่วยให้คุณสามารถรับมือกับโทสะที่เกิดจากเพื่อนร่วมงาน หรือคู่ชีวิตได้เยือกเย็นขึ้น เมื่อคุณฝึกไม่โกรธสัตว์ คุณจะฝึกไม่โกรธมนุษย์ได้ทำให้ชีวิตคุณสงบสุขขึ้น อานิสงส์ข้อที่สี่คือ การช่วยชีวิตและรักษาศีล หรืออานิสงส์ของการไม่เบียดเบียน กรรมดีคือ การที่คุณช่วยชีวิตสัตว์จรจัด หรือการเลี้ยงสัตว์ที่ถูกทอดทิ้ง คือการสร้างความปลอดภัยในชีวิต หรืออภัยทานให้กับพวกเขา และเป็นการรักษาศีลข้อที่หนึ่ง คือการไม่ฆ่าสัตว์อย่างสมบูรณ์ อานิสงส์ที่คุณจะได้รับคือ ผู้ที่ให้ความปลอดภัยแก่ชีวิตอื่น อานิสงส์จะส่งผลให้คุณเป็นผู้ที่มีอายุยืนยาว และเป็นผู้ที่ปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆในชีวิต และเพื่อให้การเลี้ยงสัตว์เลี้ยงของคุณ เป็นการสร้างอานิสงส์และบุญกุศลที่สูงสุด เรามาดูสามแนวทางที่จะช่วยเพิ่มพลังให้กับเมตตาบารมีของคุณค่ะ หนึ่ง การใช้สัมมาทิฏฐิ คือการเลี้ยงด้วยเมตตา ไม่ใช่กรรมสิทธิ์ จงมองสัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ไม่ใช่เป็นทรัพย์สินหรือเครื่องประดับ หลักปฏิบัติ คือทุกครั้งที่เล่นกับเขา ให้ระลึกในใจว่า เรากำลังดูแลชีวิตหนึ่ง ที่เรามีโอกาสได้ทำบุญร่วมกันในชาตินี้ การเปลี่ยนมุมมองนี้จะทำให้ความเมตตาของคุณบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น สอง การใช้สัมมาสังกัปปะ คือการฝึกวิปัสสนาจากการดูแล ให้คุณตั้งความดำริชอบ หรือสัมมาสังกัปปะ ใช้การเจ็บป่วย การแก่ชรา และการจากไปของสัตว์เลี้ยง เป็นอารมณ์วิปัสสนา การปฏิบัติคือ เมื่อเห็นสัตว์เลี้ยงแก่ลง ให้พิจารณาว่า นี่คือความไม่เที่ยง หรืออนิจจัง แม้แต่ชีวิตที่เรารัก ก็ต้องเปลี่ยนแปลงไป การพิจารณาไตรลักษณ์ จะช่วยให้คุณคลายความยึดติด และทำให้คุณไม่ทุกข์เกินไป เมื่อถึงเวลาต้องจากกัน สาม การใช้สัมมากัมมันตะ คือการแผ่บุญให้สัตว์เลี้ยงทุกครั้ง การสร้างกรรมดีทางกายวาจา เช่น ทุกครั้งที่คุณให้อาหาร ลูบหัว หรือทำความสะอาดให้เขา ให้กล่าวในใจว่า บุญกุศลจากการให้ทาน และเมตตาของฉันนี้ จงถึง และพูดชื่อสัตว์เลี้ยง ขอให้เจ้ามีความสุข และถ้าเจ้ามีความทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์นั้น
การทำเช่นนี้คือการส่งบุญโดยตรงให้แก่สัตว์เลี้ยง และเป็นการสร้างเมตตาจิต ให้คุณอย่างสมบูรณ์ที่สุด สัตว์เลี้ยงคือครูที่มาสอนให้คุณรู้จักกับรักแท้ที่บริสุทธิ์ และมาเป็นนาบุญให้คุณได้สั่งสมอริยทรัพย์ จงใช้ทุกนาทีที่คุณอยู่กับพวกเขาให้เป็นโอกาสในการสร้างบุญ ด้วยเมตตา ทาน และสติ แล้วชีวิตของคุณก็จะเต็มไปด้วยความสุข ความปลอดภัย และความอิ่มเอมใจอย่างยั่งยืนค่ะ และก่อนที่เราจะจากกันไป ขอเชิญทุกท่านร่วมกล่าวบทขอขมานี้ไปพร้อมๆกัน เพื่อเป็นการเปิดใจและเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปด้วยกัน และอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับไอเดียการสร้างบุญและกรรมดีในชีวิตประจำวันอย่างต่อเนื่องค่ะ
สำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มต้นสร้างความดี เพื่อแก้ไขสิ่งผิดพลาดในอดีต ขอให้ตั้งจิตให้มั่นคง แล้วกล่าวตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอสำนึกผิดในกรรมชั่ว ที่ข้าพเจ้าเคยได้กระทำไปแล้ว กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ได้ทำผิดพลาด ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ ทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว ทั้งที่ทำด้วยตนเอง และสนับสนุนให้ผู้อื่นทำ ขอให้บาปกรรมเหล่านั้นจงเป็นอโหสิกรรม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้กับทุกชีวิตที่เคยถูกเบียดเบียน และขอตั้งจิตมั่นที่จะไม่กลับไปทำกรรมเช่นนั้นอีก นับจากนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าขอสร้างแต่กรรมดี เพื่อให้ชีวิตเป็นแสงสว่างทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นด้วยเทอญ